สวัสดีนะคะนักเรียน จากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราได้เรียนไปก็จะมีในเรื่องของการแก้อสมการ โดยเราจะใช้สมบัติการไม่เท่ากันเกี่ยวกับการบวก แล้วก็สมบัติการไม่เท่ากันเกี่ยวกับการคูณเอามาช่วยในการแก้อสมการใช่ไหมแต่ทีนี้เรายังมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือการแก้อสมการเชิงเส้นที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับ ซึ่ง การแก้อสมการเชิงเส้น ที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ย เราก็จะทำคล้ายๆกันแต่ วิธีแรกเลยอะเราจะต้องทำการเปลี่ยน จากอสมการเป็นสมการ ทีนี้เราทำยังไงเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนมากขึ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างนี้จงแก้อสมการเศษ 2x ลบ3ส่วน4ไม่เท่ากับ เศษ 4x ลบ5ส่วน6วิธีทำ เราจะทำยังไงอันดับแรกเราต้องเปลี่ยนจากอสมการให้เป็นสมการเราเปลี่ยนยังไงจากอันนี้เราเปลี่ยนให้เป็นสมการเราก็เขียนได้แบบนี้เลยเราก็จะได้ เศษ 2x ลบ3ส่วน4เท่ากับเศษ 4x ลบ5ส่วน6เราเปลี่ยนเครื่องหมายมัน ก็คือเปลี่ยนจากอสมการเนี่ย อันนี้เป็นอสมการเราเปลี่ยนให้เป็นสมการก็คืออันนี้ใช่ไหมพอเปลี่ยนแล้วจากนั้นเราต้องทำการหาคอรนอ หาคอรนอของสมการนี้หายังไง เราจะรู้ได้ยังไงว่าคอรนอของสมการนี้คืออะไรเราดูจากส่วนของมัน ฝั่งซ้ายมีส่วนเป็น4ฝั่งขวามีส่วนเป็น6แสดงว่าเราต้องหาคอรนอของ4และก็6นะ4แล้วก็6นะคะเพื่อนำมาคูณทั้งสองข้างของสมการ ทีนี้การหาเราก็ตั้งหารสั้นเลย ก็จะได้เป็นแบบนี้ ตั้งหารสั้นใส่4แล้วก็6ไว้ข้างในทีนี้ เราก็ต้องคิดแล้วว่า4กับ6เนี่ย มีตัวเลขอะไรที่หารมันทั้ง2ตัวแล้วลงตัว มันก็คือ2ใช่ไหมที่หารทั้ง2ตัวนี้2หารทั้ง2ตัวนี้ลงตัวก็คือ2ทีนี้เราก็หารได้เลย4หารด้วย2ก็จะได้2 6หารด้วย2ก็จะได้3ใช่ไหมทีนี้คอรนอคือการคูณร่วมน้อยเรา จะได้คำตอบมาจากคือเราก็จะนำ2ตัวนี้นะคะคูณกับ2ตัวนี้ ก็จะได้4 2คูณ2ได้4แล้วเราก็นำค่าที่ได้ตัวเนี้ยคูณกับตัวนี้อีกทีหนึ่งก็คือ4คูณกับ3ก็จะได้12ดังนั้นคอรนอของ4และ6ก็คือ12ทีนี้เราก็นำ12เนี่ยมาคูณทั้งสองข้างของอสมการมันก็จะได้ในรูปแบบนี้เลย ก็จะได้ในรูปแบบนี้ก็คือนำ12มาคูณทั้งสองข้าง จากบรรทัดนี้เราก็จะได้3คูณ 2x ลบ3เท่ากับ2คูณ 4x ลบ5 อ่ะทีนี้ทำไมถึงได้30ก็ดูสิ4สามารถตัดกับ12 4 1 4 4 3 12ใช่ไหมมันก็คือ3อ่ะทีนี้ฝั่งขวาก็เหมือนกัน6 1 6 6 2 12มันก็เลยเป็น2ไงอ่ะทีนี้จากบรรทัดนี้เราทำการแจกแจงเข้าไปข้างในฝั่งซ้ายเราก็แจกแจง3เข้าไปข้างในฝั่งขวาเราก็แจกแจง2เข้าไปข้างใน มันก็จะได้ 6x ลบ9เท่ากับ 8x ลบ10ทีนี้จากบรรทัดนี้เราก็ใช้สมบัติของการ เท่ากัน ในการแก้สมการ เราก็ใช้ไปเราก็จะได้เป็น ลบ9บวก10เท่ากับ 8x ลบ 6x ก็คือเป็นการย้ายข้างอสมการนะคะ ก็คือนั่นแหละเหมือนกันย้ายข้างอสมการตาม ฉบับที่นักเรียนพูดกันก็คือนักเรียนก็ย้ายข้างการแก้สมการใช่ไหม อ่ะ ทีนี้จากบรรทัดนี้เราก็จะได้1เท่ากับ 2x ทีนี้การแก้สมการครูบอกแล้วใช่ไหมว่า เราต้องแก้อะไรก็ได้ให้มันเหลือ x แค่ตัวเดียวทีนี้มันยังเหลือติด2อยู่ แสดงว่าเราต้องทำให้2ตัวเนี้ย2ที่ติด x หายไปแสดงว่าเราต้องคูณด้วย เศษ1ส่วน2ทั้งสองข้างอ่ะเมื่อเราคูณด้วยเศษ1ส่วน2ทั้งสองข้างเราก็จะได้ x เท่ากับเศษ1ส่วน2ทีนี้ จาก เราได้คำตอบแล้วว่า สมการนี้นะสมการ ที่เป็นเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย คำตอบมันคือเศษ1ส่วน2แต่ ครูมีคำถาม คำตอบของอสมการ 2x ลบ3ส่วน4เนี่ยไม่เท่ากับ 4x ลบ5ส่วน6เนี่ย มันคือเศษ1ส่วน2ไหม อ่ะไม่ใช่นะคะเศษ1ส่วน2ไม่ใช่คำตอบของอสมการนี้ แต่เศษ1ส่วน2เป็นคำตอบของสมการนี้นะคะ ย้ำนะคะ เศษ1ส่วน2อันนี้เป็นคำตอบของสมการแต่ไม่ได้เป็นคำตอบของอสมการ นะคะเพราะว่า1ส่วน2เนี่ยเป็นคำตอบที่ได้จากความสัมพันธ์จากเครื่องหมายเท่ากับ นี่ นะ อย่าสับสนนะคะ ทีนี้คำตอบของอสมการ คำตอบของอสมการนี้คืออะไร มันก็คือคำตอบ คือจำนวนจริงทุกจำนวนเลยยกเว้น ตัวนี้นั่นเอง มันคือจำนวนทุกจำนวนยกเว้นตัวนี้ เพราะฉะนั้นการแก้อสมการที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับอันดับแรกเราก็จะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนให้มันเป็นสมการเสร็จแล้วเราก็หาคอรนอเราก็ แก้สมการโดยใช้สมบัติการเท่ากันมา พอได้คำตอบแล้วคำตอบตัวเนี้ยจะไม่ใช่คำตอบของอันนี้ อ่ะเราลองดูวิธีการเขียนกราฟนะคะ แล้วเราจะเข้าใจมากขึ้น เราจะเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการได้ดังนี้ เนี่ย กราฟเนี้ยคือคำตอบของ อสมการ ไม่งงนะคะ ทีนี้การแก้สมการมีขั้นตอนวิธีอย่างไร ก็คืออย่างที่บอกไป ขั้นตอนวิธีการแก้อสมการ โดยเครื่องหมายที่มันมีเครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ย วิธีการแก้ก็คือเปลี่ยนจากอสมการ นะให้เป็นสมการก่อน เสร็จแล้วเราก็แก้สมการโดยใช้สมบัติการเท่ากัน เสร็จแล้วคำตอบของสมการ ไม่ใช่คำตอบของอสมการ เพราะฉะนั้นคำตอบของอสมการคือ จำนวนทุกจำนวนยกเว้นจำนวนที่ เป็น สมการ ทีนี้นักเรียนอาจจะยังงงนิดหน่อยเรามาดู ตัวอย่างต่อไปกันเลยเพื่อจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ข้อต่อไปจงแก้อสมการเศษ 3x บวก2ส่วน2ไม่เท่ากับ 5x ลบ5ส่วน3วิธีทำเราก็จะเปลี่ยนจาก อสมการนี้ให้เป็นสมการก่อน เปลี่ยนให้เป็นอสมการแล้วนะหลังจากนั้นเราก็นำ2กับ3เนี่ยมาหาคอรนอ หาคอรนอเราก็ หาคอรนอของ2และ3ใช่ไหมเราก็ตั้งหารสั้น ทีนี้ทำยังไง2กับ3อะไรหารมันลงตัว มันมี2ที่หาร2ลงตัวใช่ไหมเราก็ใส่2ไปข้างหน้าเสร็จแล้ว2หารด้วย2ก็เป็น1หารไม่ได้ก็ใส่3ลงมา แบบนี้ ในกรณีที่มันหารไม่ได้นะคะเราก็จะใส่3ลงมาเลย เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็นำ2คูณด้วย1ได้เท่าไหร่ ได้2เราก็นำ2ตัวเนี้ยขึ้นมาคูณด้วย3อีกทีนึงเราถึงจะได้คอรนอของ2และ3ก็คือ6นั่นเองหลังจากนั้นเรานำ6มา คูณทั้งสองข้างของอสมการเราก็จะได้ในรูปแบบนี้ คูณ6ทั้งสองข้างของสมการนะคะ จากบรรทัดนี้เราก็จะได้และเป็น3คูณกับ 3x บวก2เท่ากับ2คูณ 5x ลบ5นะคะ เสร็จแล้วจากบรรทัดนี้เราก็แจกแจงเข้าไปนะคะฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเราก็แจกแจงเข้าไปเราก็จะได้ 9x บวก6เท่ากับ 10x ลบ10หลังจากนั้นเราก็ใช้สมบัติการเท่ากันปกติเลยเราก็จะได้ นี่นะคะเพื่อให้นักเรียนเห็นได้ชัดนะคะก็จะเป็น 9x บวก 6x เอาใหม่นะคะขอโทษ 9x บวก6บวกด้วยลบ6เพราะเราจะกำจัด6ออกไปเราก็ลบด้วย6ใช่ไหม ทีนี้ลบด้วย6เราก็ต้องลบด้วย6ทั้งสองข้างมันก็จะได้เป็น 10x ลบ10บวกลบ6จากบรรทัดนี้เราก็จะได้ 9x ลบ 10x ลบ16จากบรรทัดนี้เราก็ทำเหมือนเดิมเลยก็จะเป็น 9x บวกลบ 10x เท่ากับ 10x บวกลบ 10x ลบ16อันนี้เราลบ10ทั้งสองข้างของอสมการเพราะว่าเราจะกำจัด 10x ออกเราก็ต้องลบด้วย 10x ทั้งสองข้างใช่ไหมจากบรรทัดนี้เราก็จะได้เป็นลบ x เท่ากับลบ16ทีนี้มันยังติดลบ1อยู่ข้างหน้า x เนี่ยใช่ไหม เราก็ต้องคูณด้วย เราต้องคูณด้วยลบ1ทั้งสองข้างเราก็จะได้เป็น นี่คูณด้วยลบ1ทั้งสองข้างนะคะเราก็จะได้ x เท่ากับ16ดังนั้นนะคะคำตอบของอสมการนี้คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น16นั่นเอง เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมอันดับแรกก็คือเปลี่ยนจากอสมการเป็นสมการเสร็จแล้วเราก็มาหาคอรนอหาคอรนอเสร็จแล้วเราก็แก้อสมการ แก้สมการปกติ นะคะแก้สมการปกติเลยพอแก้ได้แล้วคำตอบของสมการนี้จะไม่ใช่คำตอบของอสมการ เพราะฉะนั้นคำตอบของอสมการนี้ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น จำนวนที่เราหามาได้ ทีนี้ตัวอย่างสุดท้ายนะคะจงแก้อสมการ 3x บวก9ไม่เท่ากับ 5x ลบ10เราก็วิธีทำก็เหมือนกันเราก็เปลี่ยนจากอสมการเป็นสมการก่อนเราก็ได้เป็น 3x บวก9เท่ากับ 5x ลบ10ใช่ไหมทีนี้มันไม่มีส่วนเราก็ไม่ต้องไปหาคอรนอไงเราก็แก้สมการได้ปกติเลยอาจจะบรรทัดนี้เราก็แก้ได้เป็น 3x บวก9เราจะทำยังไงเราจะทำให้9มันหายไปเราก็บวกด้วย9ทั้งสองข้างใช่ไหม บวกด้วยลบ9ทั้งสองข้างเราก็จะได้เป็น 3x บวก9บวกด้วยลบ9เท่ากับ 5x ลบ10บวกด้วยลบ9เห็นไหมมันลบ9ทั้งสองข้างเสร็จแล้วเราจากบรรทัดนี้เราก็จะได้เป็น 3x เท่ากับ 5x ลบ19นั่นเอง ทีนี้เราจะกำจัดอะไรเรากำจัด 5x ให้มันออกไป เราก็ต้องนำลบ 5x ทั้งสองข้างของอสมการนี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ ลบ 5x ทั้งสองข้างก็จะได้เป็น ลบ 2x เท่ากับลบ19นั่นเองจากบรรทัดนี้มันยังติดลบ2อยู่เราทำยังไงเราคูณด้วยลบเศษ1ส่วน2ทั้งสองข้าง เราคูณด้วยลบเศษ1ส่วน2ทั้งสองข้างเราก็จะได้เป็น นี่ เราจะได้เป็น x เท่ากับ 9.5 ดังนั้นคำตอบของอสมการ 3x บวก 9 ไม่เท่ากับ 5x ลบ 10 คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้น 9.5 ยกเว้นตัวนี้นะคะ วันนี้ทีนี้เราก็จะสรุปอีกรอบนึง การแก้สมการที่ x ไม่เท่ากับ y มีขั้นตอนการแก้สมการดังนี้ ขั้นที่ 1 เปลี่ยนจากอสมการ x ไม่เท่ากับ y เราเปลี่ยนจากอสมการอันนี้ให้เป็นสมการ x เท่ากับ y อันนี้คือ อสมการ อันนี้คือสมการ เราเปลี่ยนจาก อสมการเป็นสมการใช่ไหมขั้นที่ 1 เสร็จแล้วขั้นที่ 2 เราก็หาคำตอบของสมการ x เท่ากับ y โดยใช้สมบัติของการเท่ากัน ก็คือการย้ายข้างที่นักเรียนเข้าใจนะคะ ปกติเลย อันนั้นพอแก้อสมการเสร็จแล้วปึ๊บ ขออภัยค่ะ พอเราแก้สมการเสร็จแล้วเรียบร้อยในขั้นที่ 2 เราก็มาทำในขั้นที่ 3 ก็คือคำตอบคือขั้นสรุปนั่นเองก็คือสรุปได้ว่าคำตอบของอสมการ x ไม่เท่ากับ y เนี่ยมันก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้นจำนวนที่เป็นคำตอบของสมการ x เท่ากับ y อย่าสับสนนะคะ ทีนี้ครูก็มีการบ้านให้นักเรียนไปทำนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดที่ 3 เรื่องการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวในหน้าที่ 35 ถึง 38 นะคะ ขอแก้ไขในส่วนในเอกสารที่นักเรียนได้รับไปนะคะ ในข้อที่ 1 ขอให้นักเรียนแก้จาก x บวก 1 มากกว่า หรือเท่ากับ 12 เปลี่ยนเป็น x บวก 5 มากกว่าหรือเท่ากับ 12 นะคะ วันนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทำการบ้านแล้วส่งตรงตามเวลาด้วย วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ